ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราแบบ เอ๊ะ จะเอาเงินไหนใช้หนี้พรุ่งนี้จะเอาเงินไหนใช้หนี้แสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ
ใช่ใช่เราคิดถึงอนาคตเลย
ปัจจุบันคือ <laughs> ใช่ปัจจุบัน ปัจจุบันตอนเนี้ยเรานั่งคุยกับหมอบุญเนี่ยมีเรื่องอะไรให้เครียดไหม
ไม่
ก็ไม่มีเนาะเออครูบุญก็ไม่พูดอะไรเครียดเลย
ใช่
หรือแม้แต่นั่งสมาธิ
ใช่
นั่งสงบจิตสงบใจ ก็ไม่มีอะไรให้เครียดเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบ ฟุ้งกระโดดไปแล้วพรุ่งนี้จะเอาเงินไหนใช้หนี้หนี้สินเยอะจังอะไร แสดงว่าวิ่งไปอนาคตละแสดงว่าเราอะทิ้งปัจจุบันของเราแล้วเราไม่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเราอยู่กับลมหายใจนั่งสมาธิมากๆเดี๋ยวเราจะหาทางออกได้เอง
ได้ดี อืม
ครูบุญไม่ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
หรือใครก็ตามไม่ต้องมาบอกเราเลยว่าจะไปหาเงินที่ไหน
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาคำตอบ
เดี๋ยวมัน
การแก้ปัญหาได้เองแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่มาจากสติ มาจากสติปัญญา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง
ใช่
จะปิ๊งหาทาง
ถูกต้องถูก <laughs> อยากรู้อะไรอีกไหม
ได้ ก็ก็คือตอนนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มศึกษาเริ่มเริ่มปฏิบัตินะคะเพราะว่าเพราะก่อนหน้านี้หนูหนูหนูพูดไว้ว่าเดี๋ยวภาษาเนี้ยค่ะก็คือจะ
ค่ะ
สวดมนต์นั่ง
ค่ะ
นั่งสมาธิ แล้วก่อนหน้านี้ก็คือสวดมากไม่สวดมากเพิ่งหายจากโควิดด้วยแล้วก็มานั่งสมาธิแต่ว่าไม่ถึงสองนาทีก็ลุกแล้ว
แล้วลุก
เดี๋ยวใช่ค่ะเราตั้งแต่เจอมามาเจอครูบุญนะคะก็หลังจากนี้เดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้ค่ะหรือคืนนี้จะมานั่งสมาธิใหม่
ค่ะ ค่ะ ดีดีมาก
ใช่มามาลองฝึกใหม่
ค่ะก็จุดเริ่มต้นที่ครูบุญบอกสวดมนต์ก่อนเนาะเพื่อเป็นการเตรียมจิต แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ตั้ง mindset ใหม่ว่าเราสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่ออยู่กับสติอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ ไม่ใช่เพื่อจะ
ไอ้นะไอ้อะไรนะ เพื่อ เพื่อแบบว่าไปไปอืม
ไปขอนั่นขอนี่
ใช่ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่เพื่อแบบว่าโอ๊ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้ว
ใช่ใช่เคยเคยคิด
ฉันจะต้องไปขอให้รวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เคยคิด
<laughs> คือมันจุดเริ่มต้นด้วยความโลภอ่ะหนูหนูเข้าใจไหมมันจุดเริ่มต้นมันก็ผิดแล้วไงจุดเริ่มต้นติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดแล้วมันจะไปได้ช้า
ใช่ ใช่
ครูบุญเอาแบบวิธีของครูบุญเลย ครูทำไมครูบุญมาเป็นครูได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วครูบุญไม่ได้สอนแบบ แค่จะแค่อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยเออครูบุญไปแบบสุดทางเลยนะไปแบบแนวทางนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยวพวกอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของแถมมันเป็นของเล่น
เดี๋ยวทำเอง
ว่าง่ายๆว่ามันเป็นของเล่นคนที่ปฏิบัติถึงจุดจุดหนึ่งอะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องเนี้ยเบเบธรรมดามากไม่ได้พิเศษไม่ได้วิโสอะไรเลยเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ย แหละก็คือเตรียมจิต ตั้ง mindset ใหม่เอาว่าเราจะฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้ามากกว่านั้นหน่อยก็คือความสงบ
อ๋อค่ะ
เพราะความสงบเนี่ยคือความสุขสุดๆแล้วในการเดินสายนี้
เดี๋ยวช่วงนี้
แล้วก็พอสงบแล้วเดี๋ยวเราก็เส้นทางจิตวิญญาณการดูดวงอะไรของเราอ่ะมันจะไปได้เองไม่ต้องมีใครมาบอก
อ๋อเดี๋ยวเอง
ใช
อ๋อ่ ค่ะ ได้เดี๋ยวจะลองฝึกค่ะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะ
รู้สึกดีไหมเป็นไง
โอเคค่ะก็คือก็คือเดี๋ยว ก็คือรู้สึกว่านั่งตั้งแต่นั่งสมาธิมารู้สึกว่ามันโล่งตัวตัวมันเบาขึ้นหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะนั่นแหละเห็นไหมยังไม่เพิ่งวันแรกเองก็เห็นผลแล้วอ่ะ
นั่นก็คือแบบว่ามันรู้สึกมันโล่งขึ้นแต่แต่เวลาตอนนั่งอะค่ะก็คือปวดหลังหน่อย
ค่ะเป็นเรื่องปกติครู
รู้สึกมันเบารู้สึกมันตัวมันเบาขึ้น นิดหน่อย
ใช่ใช่ค่ะมันจะเบาเหมือนแบบ เขาถึงบอกไงที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไงว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอันนี้เราเห็นแค่เศษเล็กๆเองนะ ถ้าไปเห็นมากกว่านี้จะ
เขาคงนั่งแบบว่านั่งทั้งวันแน่เลยค่ะ
ใช่เขาทำไมเขาถึงชอบนั่งสมาธิกันอะไรอย่างเงี้ย
บางคนชอบนั่ง
ใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหนูมีอะไร ข้องใจเดี๋ยวหนูทักทักอาจารย์ก็ได้
ได้ ได้ค่ะแล้วก็นั่นแหละความรู้ทั้งหมดที่ครูบุญเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายนั้นก็อยู่ในในกลุ่มนั้นก็ไปศึกษาได้
ได้ค่ะเดี๋ยวลองอ่านดูค่ะ
ค่ะ
ได้เพราะหนูก็ลงมานั่งมานั่งดู YouTube อาจารย์ก็คือชอบเล่นของอาจารย์นะคะตามตามกอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ นั่งเลือกเลือกเอาสนุกดีค่ะลุ้น
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูก็เนี่ยเนาะจะสายสายนี่แหละจะชอบแบบเนี้ยแหละ
ใช่ใช่
ไม่ไม่
แต่แล้วถ้าดูแบบเนี้ยมันมันมันไม่เป็นไรใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าดูหนูดูเกือบทุกทุกวันวันละสองมั่งสามมั่ง
ไม่เป็น ถ้าจริงๆอ่ะถามว่าเป็นอะไรไหมเนาะถ้าในมุมครูบุญอ่ะคนส่วนใหญ่จะคิดว่า
ไม่ ไม่ กรวม ใช่ใช่
ครูบุญก็เคยมีความเชื่อแบบนี้ว่าดูเยอะๆดวงจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเคยได้ยินไหม
ใช่ใช่
จริงๆแล้วไม่เลยมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่เราถ้าเราดูแล้วมันดีสมมุติคำทำนายครูบุญดีแล้วความคิดเราอ่ะมันไปโฟกัสเรื่องดีอ่ะมันดีมันดีแน่นอนแต่ถ้าสมมุติเราไปดูคำไม่ดี แล้วความคิดเราไปโฟกัสความไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนการบันทึกความคิดของเราอ่ะบันทึกทัศนคติ
อ๋อ
mindset ว่ามันไม่ดีแล้วความคิดเราเนี่ยมันหลอกเรา มันก็จะนำพาเราอ่ะไปทำไม่ดี
อ๋อ
ไปเชื่อว่ามันไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี หนูนึกออกไหมประมาณนี้แต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลคือมันอยู่ที่เรา
อ๋อค่ะ อ๋อ
ทุกอย่างเลยฐานของใจบ้านของใจเนี่ย ไม่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ใจเราตรงนี้
อยู่ที่เรา
ถ้าใจเราดีเนี่ย คำทำนายไม่ดีก็ไม่มีผล
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
แค่นั้นแค่นั้นเลย
ได้ ได้เดี๋ยวหนูลองช่วงนี้ก็
แต่ถ้ามันดีก็ดูดูไปไม่เป็นไร
ใช่ค่ะส่วนมากก็เจอ